ในฐานะปัจเจกนะครับในฐานะ individual เนี่ยคนไทยคล่องมากกับการเอา tools ใหม่ๆเข้ามาใช้ในการปรับ เราจะเห็นตัว marketplace บน Facebook อันนั้นก็ไอเดียเริ่มมาจากประเทศไทยเราจะเห็นการใช้ Instagram เพื่อการค้าการขายเลยก็มาจากผมว่ามาจากประเทศไทย Facebook Live ก็ต้องมานั่งดูงานของเรานั่งขายอาหารทะเลขายอะไรเนี่ยก็ยังขายกันสดๆตรงนั้นได้ ผมคิดว่าในระดับปัจเจกเนี่ยพอทุกคน มีความเสี่ยงค่อนข้างน้อยแล้วเขาลองได้ค่อนข้าง ไวขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นแต่พอเริ่มก่อกองทรายให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็กลัวทุกอย่างจะล้มลงเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้มีระบบหรือไม่มี mindset ที่มองไปถึงระยะยาวมากมากเกินไปเนี่ยก็จะพยายามประคับประคองสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นมาครับเราเห็นตัวเลขการใช้เราเห็นตัวเลขการ ไปซื้อของเราเห็นตัวเลขการค้าขายเราเห็นหลายๆอย่างเข้ามาเนี่ยมันชี้ไปในทางนั้นหมดเลยนะครับคนไทยเรามีการปรับตัวที่ดีมากๆครับ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่จะเล่าเนี่ยก็คือเพราะว่าไปหลายๆงานเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ๊ะภาครัฐ ทำไมตัวนี้ช้าจังทำไม ไม่ตัดสินใจเรื่อง Grab เรื่อง Uber Airbnb อะไรสักทีกฎหมายทำไมออกมาเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเล่าประสบการณ์เรื่อง Red Flag Law นะครับกฎหมายธงแดงของประเทศอังกฤษขึ้นมาซึ่งในปี1865เนี่ย อังกฤษก็มีการ ออกกฎหมายธงแดงออกมา ตอนนั้น บนถนนที่อังกฤษก็มีรถม้าเต็มไปหมด แล้วก็มีคนที่คิดรถยนต์ขึ้นมาได้ Red Flag Law กำหนดเอาไว้นะครับว่าการขับขี่รถเนี่ยจะต้องประกอบด้วยคนอย่างน้อย3คน นะครับเอาไว้ดูทางเอาไว้ขับรถอีกคนหนึ่งแต่ว่าต้องมีอีกคนหนึ่งเนี่ยวิ่งนำหน้ารถไปเป็นระยะไม่น้อยกว่า 50-60 หลา นะครับแล้วคนคนนี้มีหน้าที่ตะโกนบอกชาวบ้านทุกคนว่ารถยนต์กำลังจะมา บอกทั้งคนที่เดินถนนบอกทั้ง รถเกวียนรถม้ารถอะไรทั้งหลายเนี่ยให้ขับผ่านตรงนั้นได้อย่างปลอดภัยอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกันครับว่า มีเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้นี่เรามาจากอนาคตนะครับกลับไปดูว่าเฮ้ยเป็นรถยนต์หรือ locomotive เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติแล้วในสังคมแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย หน้าที่ของกฎหมายก็คือมีการ protect หรือคุ้มครองให้ทุกคนสามารถใช้ สื่อร่วมกันได้อย่างปกติสุขแล้วก็มีความปลอดภัยเพราะฉะนั้นบางทีกฎหมายก็จะมีหน้าที่พันธสัญญาหลายๆอย่างที่ facilitate คนในหลายๆกลุ่มด้วยนะครับก็ตอนนี้เราก็จะเจอ เราก็จะเจอความท้าทายใกล้ๆกัน ไม่ว่าจะเป็นระดับประเทศเองหรือระดับองค์กรเอง ระดับองค์กรเองก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะตรงนี้มันล้ำสมัยเกินไปหรือเปล่า เราจะสามารถทำอะไรกับตรงนี้ได้ไหม หรือบางทีเราเจอเทคโนโลยีอย่างบล็อกเชนขึ้นมา บอกทำไมภาครัฐไม่ยอม adopt ใช้เลย อีกคนนึงก็บอกทำไม adopt กันเร็วเกินไปหรือเปล่า เนี่ยเงินปกติมันจะต้องเป็นอย่างนี้ทำไมไม่สามารถเอาสกุลเงินไป base on สิ่งมีค่าวัสดุล้ำค่าอะไรหลาย ๆ อย่างได้ ก็อันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่ต้องดีเบตกัน ซึ่งภาครัฐเองก็จะต้องมานั่งอยู่ตรงกลางตรงนี้ว่าจะทำยังไงให้หลาย ๆ ฝ่าย สามารถทำธุรกรรมได้อย่างปกติสุขในอนาคตแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะคุ้มครองด้วยว่ามันจะมีนวัตกรรมใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้นมาในอนาคตก็สามารถที่จะมาใช้ประโยชน์จากตรงนี้ร่วมกันได้ครับผมว่าการเปลี่ยนแปลงมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ในตอนนู้นถ้าเรากลับไปที่ red flag law มันก็คงมีการคนดีเบตกันนะครับว่าคนที่เป็นเจ้าของ รถม้าอยู่เนี่ยก็จะบอกว่าเอาไอ้นี่มาทำไม เพราะว่าอยู่ดีๆ มันไม่มีม้าสักตัว มันถ้าวันดีคืนดีเครื่องยนต์มันตัดสินใจที่จะทำงานด้วยตัวของมันเองจะทำยังไง มันก็เลยมีกฎหมายว่าคนมันต้องมีบังคับอยู่ มันก็ต้องมีคนที่วิ่งนำรถนะครับ ตอนนี้ เราก็เจอคล้ายๆกันว่าต่อไปถ้า autonomous car มาในประเทศไทยเราจะเอายังไงดีคนจะต้องนั่งอยู่หลังพวงมาลัยหรือเปล่าหรือจะต้องมีไฟอะไรวิบวับวิบวับว่ารถคันนี้ขับเองนะให้ระวังด้วย ผมว่ามันก็จะวนกลับมาเหมือนเดิมครับว่านวัตกรรมของมนุษย์เองเนี่ยมันก็ จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็โดนท้าทายไปเรื่อยๆครับ